พีสองครับ
เลือดร้อยอะละลี่และแถมไม่หัวแตกด้วย
โอเค
เออยังไม่พูดอะไรเลยวันนี้ร้อนตัวทำไมเนี่ย
อ้อจบ
เปล่าสั่งได้พันยาวะเมื่อกี้
ฮะ
กดก่อน มีใครไหม
ได้พันยาเมื่อกี้
ไม่เอากดกระบาย
ยาศูนย์อะคิดดู
เฮ้ยข้างมันแปลกจัง แปลกจังหนึ่งกระสุนเลย แปลกมาก ลันดื้อดึกลัน
โอ้ยเรารีบใช้ เอ ดับเบิลยู เหรอ อุ้ยลืมซื้อปืนชิบแล้ว
โอ้โหไอ้วอ
คือคนนั้น
โอ้โหต้อง พูดอะไร จะได้จริงนะเจ้ามันจะได้โอ้โหมันจะได้เร็ว
พอดีไม่มีปืน
มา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 นี่มานี่ถอยถอยถอย
อย่า
อย่ายิงจะให้ปืน
โอเค อย่ายิงอ่ะโอเค โอ้ย
ไปนึงเราเรามาโซนนี้ก่อน ปืนลุง ไม่ไม่กูจะไม่ซื้อ ลัน บิ๊กลัน อะไร นั้น
เฮ้ยอะไร
แล้วก็เอาเลย
แล้วเจอกล่องอะไร
เฮ้ยเอาใหม่ดีเซิร์ตใหม่ดีเซิร์ตใหม่มาแล้วเอาจริงละ
ไอ้พวกเราเป็นออกตัว
อืมไรเฟิลไรเฟิล เออ ดี
ลาลี่มาตรงกลางเลยนะ
เออลาลี่ไม่บอส ไปแบบข้างขวาข้างซ้ายอะ จะตกไปไหนวะ
มีใครไหม
แป๊บนึงไปนี่ก่อน
เอ๊ะใครยิงกูวะ
หอไปเก็บไอ้ดอก
ใครยิงกูวะ กูเจอแล้ว อืมได้แล้วปืนโคตรโหด แนวสามมันมาแนวสี่มันมาแนวห้ามันมาแนวหก
โอ้
เวลาที่ซื้อตอนนี้ผู้ที่เจอเอกตาซ่า
โอเคได้แล้ว
เฮ้ย
เรื่องเยอะจัง
หัว
ฮะ
โอ้สปีกเกอร์ มันตกบ้านที่หัวแตกแล้วมันไม่ตายวะ โอ้เกมดีคน เฮ้ย โอ้โห ไม่หัวแตกแล้วอ่ะ หัวแตกแล้วอ่ะ โอ้โหเราจะใช้อะไร เฮ้ย
โอ้โห มันจะดักโอ้โห ไม่ดักตรงนี้ จะไม่บอกกูเลย
โอ้ยทำไมทำไมรีเสิร์ชวะโอ้โหโคตรครับ
เฮ้ยแป๊บนึงก็จะตายอ่ะ
โอ้แล้วตอนเราที่จะตายเราที่ใช้ปืนเสร็จปะ โอ้ โอ้ใช้ปืนระเบิดแล้วโอ้โห
เฮ้ยลาลี่ใช้แค่ดีเซิร์ตนะ
เออเราที่ก็จริงนะเนี่ยเราที่
เอาล้วงว่าแล้ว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 
ผมเล่นจากทางนี้
เออได้ได้โอ้สี่ศูนย์แล้ว
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงดิเดี๋ยวดูมือก่อน มือมันไม่ลื่นอ่ะพอเล่นพอเล่นแต่ละเลี่ยมือมันแบบโคตรเหนียวแบบแม่งไปไม่แม่งไปไม่ได้เลยอ่ะ
บริการ
โอ้ย พูดไม่ดูตัวเอง
ก็คือฟาริกาก่อนลาลี่ฟาริก็ ฟาริกา คืออยากเลยว่าฟาริโหดกว่าลาลี่แล้วกัน ตายนะ อุ้ยไม่ตายเหรอวะ
อุ้ยเนี่ยดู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 
โอเค
เป็นอะไรอ่ะบอกมา เฮ้ยความกลัวเหรอไม่เอาไม่ไหน แต่ถือไว้ก่อนเท่ดี เอามาดิ เอา เอามา
อู้
มันใส่จัง
แล้วดูเราพี่แก้มไม่เห็นเรียงลานเมื่อกี้ไปดิ
เอาเขาวิ่งเลยวิ่งเลยอ่ะ นี่ไง
ดูดิ
โอ้โหฟอดี้ใจเย็นนะฟอดี้ยังไม่ชนะเราที่ต้องตายเลยเหรอ
มาดิขอชาร์จแบตหน่อย
ชนกูทุกคนกูทุกเออเออไอ้เจ้าของไอ้เจ้ากู ไอ้เจ้าเออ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 ขอบคุณที่ยิง โอ้โหมันดักทางนี้
ออกแล้วเนี่ย
มาแล้วดิลาลี่ตรงนี้ช่วงยากเลย
มันใจจัง
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยลาลี่
โอ้ยกันได้
โอ้ลาลี่ซื้อเกาะขี้โกงไม่ซื้อ
ซื้ออะไร
ลาลี่ซื้อเกาะเอาเกาะออกเลย
โอ้โหปอซื้อโหต้องร้องไปดินะ
ผ่านกูผ่าน
เมื่อกี้โดนชัดเจน
ตอนนี้
ดัน
เดี๋ยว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  ก่อนที่ลาลี่ซื้อมาคือก่อนเลเวล
ไอ้สัตว์ เตี้ย
ทำไม
ติดกูวิ่งไปไหน
เออ ไม่เกาะมันมันยิงไม่เอ้ยเอ้ยใช่เดี๋ยวตาย
ไปนี่กว่า
ขอขอชาร์จแบตหน่อย
โอ้โหมันดักทางนี้
เฮ้ยเดี๋ยว เออเอาออกไป
ไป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 
ไม่ซื้อเกาะสามวะฟรีอ่ะเอ้ย
ไป
หมวกสาม
ตุ๊ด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 
ก็ดูลาลี่ดิเอาเกาะออกเลย
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เกาะหมดก็บ้าแล้วเดี๋ยวตายดิ เดี๋ยวโดนอัดตัวตายดิฟรีเข้าไปก่อน
หมายถึงเกาะหัว
เอา
แล้วไม่ได้ซื้อไอ้วอลมาด้วย
โอ้มันดักอันนี้
เออเอาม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 า มาเดี๋ยวเอาไอ้บอให้แล้ว
มันดัก
ยังลาลี่เดี๋ยวอย่าฆ่านะ
อย่าชีวิตรอดที่ สัตว์เตี้ย
ลาลี่มาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง เฮ้ย
เมื่อกี้เกือบตาย
อุ้ยเมื่อกี้
โอ้ฟาด
เมื่อกี้โดนหัวแล้วน่ะ
ทำไมลาลี่ไม่ตายโอ้ยปัญญาอยู่ อย่ามาด้วยเขาเนี่ย อย่ายิงนะเว้ย เฮ้ย โอ้นี่ไม่หมาจัดอ่ะ
เหลือปืนเดียว
นี่โคตร
โอ้โหมันเหลือทางนี้
โทษโทษโทษเมื่อกี้เมื่อกี้ลาลี่บอกไม่ทันอ่ะ
เหลือที่สองคนที่รอด
ลาลี่บอกไม่ต้องยิงโอ้โห
โอ้ยไปทางนี้
แม่งเอ้ยนี่
ไปทางนี้
หมาจัด
อ่ะแล้วฟรีได้โซควงเอ็กกับ
ยิงแบบตรงๆไม่ได้ก็เลยแบบต้องให้แบบลาลี่อยู่นิ่งไว้ให้แบบอยู่นิ่งๆให้แบบลาลี่อยู่นิ่งๆแล้วแบบลาลี่มายิงอะนะโอ้โห
อะไรก็ตอนนั้นลาลี่บอกไม่ทันอ่ะอุ้ยเดี๋ยว
โอ้ จะอยู่ไหมอ่ะ
อะไรลาลี่บอกให้อยู่นิ่งๆอย่าเพิ่งยิงฟ
ไม่
เป็นไรวะ
เป็นคน
เฮ้ย
อุ้ยคือแบบ
แม่ให้ก็ได้ ถือว่าหนูอะตั้งใจทำนะเนี่ย แม่จะปวดเลย
กูมันดักทางนี้ โอ้ลังมาใส่ไกล โอ้พระเจ้าดักทางนี้ เด้เด้เด้ไปหมดเลย เร็ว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 โอ้โห มึงทีปึบปั๊บ ทำไมเร็วด่วนด่วน โอ้โหดักทางนี้นี่ โอ้มาแล้ว yes
ฮะ
ว้าว
ไม่ได้ยินอะไร อ๋อลืมลืม
สวัสดีครับ ชนะนะครับ ว้า
อะไรก็เอาก็บอกไม่ทันเองอะ
Yes.